ปัญหาเต้านมที่ต้องมาพบแพทย์แล้วก็ความเป็นไปได้ในการผ่าตัดรักษามะเร็งเต้านมด้วยการเก็บเต้านมเป็นปัญหายอดฮิตที่เจอบ่อยที่สุดครับ สวัสดีครับผมหมอสิกฤษฏิ์ เด่นอริยกูลนะครับเป็นศัลยแพทย์เต้านมประจำโรงพยาบาลกรุงเทพคริสเตียนครับ ปัญหาเต้านมที่พบบ่อยก็คือก้อนที่เต้านมนะครับผื่นบริเวณเต้านมเลือดออกทางหัวนมอาการเจ็บเต้านมถุงน้ำเต้านมซึ่งเนื้องอกเหล่านี้เนี่ยส่วนใหญ่ต้องบอกว่าเป็นเนื้องอกชนิดที่ไม่ร้ายแรงหรืออาจจะเป็นถุงน้ำแต่ว่ายังไงก็ตามนะครับก็ยังแนะนำให้เข้ามาปรึกษาแพทย์เพราะว่าเนื้องอกเหล่านี้ก็มีโอกาสถึงจะไม่มากแต่ก็มีโอกาสที่จะเป็นมะเร็งเต้านมได้เช่นกัน การตรวจเช็คเต้านมนะครับก็จะมีสำคัญที่สุดเลยก็คือว่าเป็นการตรวจโดยแพทย์หรือบุคลากรทางการแพทย์นะครับแต่ในปัจจุบันเราก็มีเทคโนโลยีในการตรวจวินิจฉัยเต้านมได้ละเอียดขึ้นได้แก่ตรวจแมมโมแกรมหรือว่าเอ็กซเรย์เต้านมแล้วก็ในปัจจุบันมีระบบแมมโมแกรมสามมิตินะครับการทำอัลตราซาวด์การตรวจอย่างละเอียดมากขึ้นด้วยการใช้ เอ็ม อาร์ ไอ เต้านมนะครับแล้วก็ในบางครั้งเราอาจจำเป็นจะต้องได้ข้อมูลมากขึ้นโดยการตรวจชิ้นเนื้อด้วยนะครับ การรักษามะเร็งเต้านมนะครับการผ่าตัดเนี่ยก็นับเป็นการรักษาที่สำคัญที่สุดแล้วก็มีผลในการรักษาที่ดีที่สุดเมื่อเทียบกับการรักษาร่วมอื่นๆนะครับซึ่งยังไงก็ตามการพอบอกว่าเป็นการผ่าตัดเนี่ยคนไข้ก็มักจะมีความกังวลหรือว่ากลัวที่จะสูญเสียเต้านมแต่ยังไงก็ตามในปัจจุบันนะครับการรักษาโดยการผ่าตัดเนี่ยเราจะพยายามที่สุดที่จะสามารถเก็บรักษาเต้านมเดิมเอาไว้ให้ได้นะครับหรือที่เรียกว่าการผ่าตัดแบบสงวนเต้านม การผ่าตัดแบบสงวนเต้านมเนี่ยก็คือเป็นการคว้านออกเฉพาะก้อนแล้วก็ขอบเขตที่เพียงพอนะครับ แล้วก็มีการตกแต่งเต้านมให้มีลักษณะใกล้เคียงที่สุดกับเต้านมเดิมนะครับซึ่งยังไงก็ตามนะครับก็ต้องยอมรับตรงๆว่าการผ่าตัดแบบสงวนเต้านมเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนนะครับ แต่ในปัจจุบันเนี่ยด้วยเทคโนโลยีการวินิจฉัยที่ดีขึ้นนะครับแล้วก็เทคนิคการผ่าตัดที่มากขึ้นก็จะทำให้คนไข้ที่เป็นเต้านมระยะแรกๆนะครับมีก้อนขนาดเล็กก็จะสามารถผ่าตัดแบบสงวนเต้านมได้อย่างปลอดภัยนะครับมีผลการรักษาเทียบเท่ากับการผ่าตัดเต้านมออกทั้งเต้านะครับแต่นอกจากการผ่าตัดแล้วนะครับเราก็ยังมีการรักษาเสริมอื่นๆเพื่อจะทำให้การหายขาดจากมะเร็งเต้านมเนี่ยมากที่สุดได้แก่การให้ยาเคมีบำบัดการให้ยาต้านฮอร์โมนการให้ยาพุ่งเป้าแล้วก็เรื่องของการฉายแสงหลังผ่าตัดนะครับ เนื่องจากว่ามะเร็งเต้านมเนี่ยเป็นมะเร็งที่พบบ่อยนะครับ ซึ่ง เราเจอประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของสตรีนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็มักจะแนะนำว่าอยากให้สุภาพสตรีทุกท่านนะครับหมั่นตรวจเต้านมทุกปี โดยเฉพาะการตรวจด้วยบุคลากรทางการแพทย์ร่วมกับการเอ็กซเรย์เต้านมหรือแมมโมแกรม แล้วก็อัลตราซาวด์จะพบว่ามีความแม่นยำที่สุดในการที่จะตรวจเจอมะเร็งเต้านม โดยเฉพาะมะเร็งเต้านมระยะแรกๆที่ยังคลำไม่ได้นะครับ มักจะแนะนำว่าควรจะมีการมาตรวจ ด้วยแมมโมแกรมแล้วก็อัลตราซาวด์ตั้งแต่อายุ สี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ซึ่งการเจอระยะแรกๆเนี่ยทำให้การรักษาหายขาดเนี่ยสูงมากนะครับ ในมะเร็งบางชนิดที่ดีมากๆเนี่ยการรักษาให้หายขาดเกิน เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะครับ และที่สำคัญก็คือว่าหลังการรักษาเนี่ยจะยังคงมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้ เช่น สามารถเก็บเต้านมได้ ไม่จำเป็นจะต้องให้ยาที่เยอะมากนะครับ เพราะฉะนั้นผลข้างเคียงจากการรักษาน้อยคุณภาพชีวิตดี แล้วก็ยังเก็บเต้านมได้ครับ อย่ากลัวที่จะเผชิญหน้ากับมะเร็งเต้านมนะครับ หากพบความผิดปกติที่เต้านม แนะนำให้ปรึกษาศัลยแพทย์เต้านมครับ